เจ้าหน้าที่ G มือปราบปืนดุผู้ไม่ยอมตาย แห่ง The House of the Dead เกมสยองขวัญแนว shooting ยิงกันเลือดสาด ที่เสียงเตือน Reload Reload ยังติดหูผู้เล่นยุค เก้าสิบ มาจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกับเล่นเกม Podcast และนี่คือลึกลับเกมมิ่ง เรื่องราวในแง่มุมลึกลับ สยองขวัญ รวมไปถึงเรื่องราวแนวปริศนา ตลอดทั้งตัวเกมและตัวละครต่างๆ สำหรับตอนนี้ SummerHatoBito จะพาทุกคนย้อนยุคไปในช่วงยุค เก้าสิบ ช่วงเวลาที่เกมตู้หรือเกมอาร์เคดกำลังรุ่งเรือง มีเกมเกิดขึ้นมากมายและได้รับความนิยมในหมู่ผู้เล่น อาทิ Virtua Cop Area ห้าสิบเอ็ด หรือ Time Crisis ที่หลายคนคงรู้จักกันดี รวมทั้งเกมสยองขวัญแนว shooting ยิงกันเลือดสาดที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน นั่นก็คือ The House of the Dead จากค่าย Sega และมีตัวเอกอย่างเจ้าหน้าที่ G มือปราบซอมบี้ฝีมือเก่งกาจและอยู่คู่กับเกมมาเกือบทุกภาค ลึกลับเกมมิ่งตอนนี้จะพาทุกคนไปค้นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ G มือปราบปืนดุผู้ไม่ยอมตายแห่งเกม The House of the Dead เกมฮิตที่เสียงเตือนให้เติมกระสุนว่า Reload Reload ยังติดหูผู้เล่นยุค เก้าสิบ มาถึงทุกวันนี้ เจ้าหน้าที่ G คือมือปราบปริศนา ไม่มีใครรู้จักชื่อจริง อายุ หรือแม้แต่สัญชาติของเขา ด้วยความสามารถเก่งกาจในฐานะมือปราบซอมบี้ เขาจึงเป็นตัวละครเพียงคนเดียวที่ได้จับปืนสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดใน The House of the Dead เกือบครบทุกภาค เริ่มตั้งแต่ภาคแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก จนถึงภาค สี่ ซึ่งเป็นภาคพิเศษในปี สองพันหก การเปิดเผยของ Forever Entertainment ในงาน Indie World Showcase ยังบอกด้วยว่าภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกม The House of the Dead Remake ที่พัฒนาจากเวอร์ชันแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก กำลังจะปล่อยลงเครื่อง Nintendo Switch ให้แฟนเกมสัมผัสบรรยากาศเกมยิงผีจากยุค เก้าสิบ อีกครั้ง และเราจะได้เจอเจ้าหน้าที่ G เวอร์ชันหล่อคมสมจริงกว่าเดิมแน่นอน เรื่องราวความลึกลับและเหตุการณ์สยองโลกใน The House of the Dead เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งอาจจะเป็นวันปกติธรรมดาของคนทั่วๆไป แต่ไม่ใช่สำหรับเจ้าหน้าที่ G เมื่อโซฟีริชาร์ด คู่หมั้นของโทมัสโรแกน คู่หูของจี ในหน่วยงาน เอ เอ็ม เอส สังกัดรัฐบาลอเมริกา ได้โทรมาหาโลแกนด้วยน้ำเสียงที่ร้อนรน เธอขอความช่วยเหลือและบอกว่าทุกคนกำลังจะถูกฆ่าหมดแล้ว ก่อนที่จีและโลแกนจะรู้อะไรไปมากกว่านี้ โทรศัพท์ก็ได้ถูกตัดสายไป พวกเขาสืบจนรู้ว่าปลายสายมาจากคฤหาสน์ของดอกเตอร์รอยคูเรียน นักพันธุศาสตร์และหัวหน้านักวิจัยของ ดี บี อาร์ Corporation ทั้งจีและโลแกนจึงรีบออกเดินทางไปคฤหาสน์คูเรียนทันที เมื่อไปถึงพวกเขาก็ต้องตกตะลึงกับภาพตรงหน้า ภายในคฤหาสน์ที่เป็นทั้งบ้านและห้องทดลองของดอกเตอร์คูเรียน เต็มไปด้วยศพพนักงานบริษัท ดี บี อาร์ และที่น่ากลัวกว่านั้น คือซากศพกลับลุกเดินขึ้นมาได้ และพยายามทำร้ายผู้รอดชีวิตที่เหลือ ทำให้จีและโลแกนต้องใช้ปืนกระหน่ำยิงไปยังฝูงซอมบี้ และนั่นก็ทำให้พวกเขารู้ว่าพวกมันคือผีดิบติดเชื้อ และต้องระมัดระวังไม่ให้มันกัดอย่างเด็ดขาด พวกเขามุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆ จนพบกับโซฟี คู่หมั้นของโลแกน แต่ไม่ทันจะได้ช่วยเหลือ เธอก็โดนแฮงค์แมน สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายค้างคาวจับตัวไป ทำให้จีและคู่หูของเขาต้องบุกเข้าไปในคฤหาสน์เพื่อชิงตัวโซฟีกลับมา ในระหว่างที่บุกเข้าไป พวกเขาต้องเจอสิ่งที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนในชีวิต นอกจากซอมบี้แล้ว ภายในคฤหาสน์ยังเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดมากมาย ทั้งเครื่องจักรสังหาร Chariot Type ยี่สิบเจ็ด หรือ Hermit ปีศาจหกขารูปร่างคล้ายแมงมุม แต่จีและคู่หูก็เอาตัวรอดออกมาได้ จนพบกับด็อกเตอร์คูเรียน ในห้องทดลองชั้นใต้ดิน และทำให้พวกเขารู้ว่าด็อกเตอร์คูเรียน คือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์วุ่นวายนี้ การเป็นนักพันธุศาสตร์ทำให้ด็อกเตอร์คูเรียน หมกมุ่นกับการทดลองที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตาย มันทำให้เขาถลำลึกกว่าจะรู้ตัวอีกที เขาก็สร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมามากมาย หนึ่งในนั้นคือเมจิเชียน ผลงานชิ้นโบแดงที่ทั้งเก่งกาจและมีสติปัญญาสูง เกินกว่าจะเชื่อฟังด็อกเตอร์คูเรียน สุดท้ายมันก็สังหารผู้สร้างมันต่อหน้าจีและโลแกน ทำให้ทั้งคู่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่ทั้งฉลาด รวดเร็ว เคลื่อนไหวในอากาศอย่างคล่องแคล่ว ความสามารถสูงส่งของเมจิเชียน ทำให้ทั้งจีและโลแกนต้องสู้สุดชีวิตกว่าจะปราบมันลงได้ พร้อมช่วยโซฟีและผู้รอดชีวิตเหลือออกมาสำเร็จ แม้เหตุการณ์ที่คฤหาสน์คูเรียนจะผ่านไปแล้วถึง สอง ปี แต่ก็สร้างความวิตกให้กับรัฐบาลอเมริกาไม่น้อย เพราะถ้าเกิดการระบาดและมีผู้ติดเชื้อในวงกว้าง อาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อคนทั้งโลก รัฐบาลจึงพยายามหยุดยั้งเรื่องนี้ โดยการรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด พวกเขาจึงส่งตัวจีไปสืบข้อมูลที่เมืองเวนิส ประเทศอิตาลี ซึ่งมีข่าวลืออยู่บ่อยๆ ว่าพบเห็นสัตว์ประหลาด โดยจีนัดพบกับเจมส์เทเลอร์ และแกรี่สจวตเจ้าหน้าที่ เอ เอ็ม เอส ที่ห้องสมุดของเมือง แต่ยังไม่ทันได้พบกัน จีก็โดนเล่นงานจากจัสมิน คู่หูสัตว์ประหลาดที่รูปร่างคล้ายนักรบและกากอยจนได้รับบาดเจ็บหนัก ก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เกิดจากการค้นคว้าของเคเรบโกแมน ประธานบริษัท ดี บี อาร์ Corporation และเป็นผู้สนับสนุนทุนวิจัยให้กับดอกเตอร์คูเรียน โกแมนเชื่อว่ามนุษย์คือภัยคุกคามธรรมชาติ จึงนำความรู้ทางพันธุกรรมศาสตร์ และทุ่มทุนมหาศาล เพื่อสร้างให้มนุษย์ย้อนกลับไปสู่สภาวะธรรมชาติมากขึ้น แม้จะเคยต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตผ่าเหล่ามาก่อน และอยากออกไปสู้มากแค่ไหน แต่ด้วยอาการบาดเจ็บทำให้จีต้องฝากฝังภารกิจให้เทเลอร์และสจวตช่วยสานต่อ ซึ่งจีได้มอบเอกสารลับเกี่ยวกับจุดอ่อนของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ให้ทั้งคู่ไว้ด้วย ข้อมูลของจีเป็นประโยชน์กับเทเลอร์และสจวตเป็นอย่างมาก ทั้งคู่เอาชนะสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ของโกเมนไปเรื่อยๆ จนพบกับ The Emperor สัตว์ประหลาดที่เป็นเหมือนร่างพัฒนาของ Magician แม้ในการต่อสู้พวกเขาเฉียดความตายหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็จัดการมันได้ในที่สุด เมื่อปราบ The Emperor ได้ เทเลอร์และสจวตก็เหมือนได้ช่วยชีวิตจีและสมาชิก เอ เอ็ม เอส คนอื่นเอาไว้ด้วย หลังจากสูญสิ้นทุกอย่าง โกแมนตัดสินใจหนีความผิดด้วยการฆ่าตัวตาย แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้น เพราะในความจริงแล้วโกแมนยังไม่ตาย ในอีกหนึ่งปีต่อมา เขายังกลับมาแก้แค้นด้วยการพยายามยิงระเบิดนิวเคลียร์ล้างโลก และปล่อยสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ออกมาอาละวาด แต่แผนการนี้ก็ถูกล่วงรู้โดยเจมส์เทเลอร์และเคทกรีน คู่หูของเขา ทั้งคู่พยายามหยุดยั้งแผนของโกแมน แต่โชคร้ายที่เจมส์ต้องเสียชีวิต หลังจากการเสียสละตัวเองในการสู้กับเวิลด์สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์รูปร่างคล้ายแมลง จีจึงต้องเข้ามาสานต่อภารกิจครั้งนี้ และร่วมทีมกับเคท อดีตคู่หูของเจมส์ โดยเขาสัญญาว่าจะจัดการกับสัตว์ประหลาดเหล่านี้ให้สิ้นซาก เพื่อไม่ให้เจมส์ต้องตายเปล่า และจะหาต้นตอของเหตุการณ์นี้ให้ได้ จีและเคทได้จัดการกับเหล่าสัตว์ประหลาดไปเรื่อยๆ จนมาถึงห้องทดลองชั้นใต้ดิน และพบว่านี่คือแหล่งเพาะพันธุ์ซอมบี้ นอกจากนี้เขายังได้พบกับเมจิเชียนที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกด้วย และจีก็สามารถเอาชนะศัตรูคู่อาฆาตของเขาลงได้อีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่นั่นไม่พอที่จะทำให้โลกปลอดภัยจากเชื้อร้ายนี้ แม้ในปี สองพันสาม หลังจากที่จีจัดการกับเหล่าซอมบี้ได้ แต่โลกก็ยังอยู่ในสภาวะที่เลวร้าย ราวกับอารยธรรมกำลังจะสูญสิ้น หลายพื้นที่เต็มไปด้วยพื้นดินที่แห้งผาก บางแห่งเหลือเพียงแค่ซากปรักหักพัง หน่วย เอ เอ็ม เอส ก็ถูกยุบ เพราะไม่สามารถยับยั้งการระบาดของไวรัสครั้งนี้ได้ โลแกนตัดสินใจตั้งหน่วยสืบสวนลับขึ้นในปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากได้รับเบาะแสว่าบริษัท อี เอฟ ไอ เป็นต้นตอหายนะทำลายโลก ตรงข้ามกับจีที่เลือกเกษียณตัวเองและกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบ แต่ช่วงเวลาแห่งความสงบของจีก็อยู่กับเขาได้ไม่นาน เมื่อวันหนึ่งเขาได้รับการติดต่อจากลิซ่า ลูกสาวของโลแกน อดีตคู่หูของเขา เธอบอกว่าพ่อหายตัวไปหลังไปสำรวจศูนย์วิจัยของ อี เอฟ ไอ และเหมือนว่าลางสังหรณ์ของโลแกนจะถูกต้อง ทันทีที่จีและลิซ่าเดินทางไปถึง อี เอฟ ไอ ก็ต้องพบกับสัตว์ประหลาดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเดธที่มีรูปร่างคล้ายผู้คุมนักโทษ ซัน ต้นไม้กลายพันธุ์ หรือฟู สัตว์ประหลาดในร่างตัวสล็อตยักษ์ ปืนลูกซองที่ทั้งคู่เตรียมมาได้ใช้งานอย่างเต็มเหนี่ยว เมื่อพวกเขาบุกตะลุยลึกเข้าไปเรื่อยๆ ก็ได้พบกับโลแกน อดีตคู่หูปืนเดือดของจี เขาเล่าว่าได้รับการช่วยเหลือจากดาเนียล ลูกชายของด็อกเตอร์คูเรียน ที่ทุกคนเข้าใจว่าเสียชีวิตไปแล้ว และทำให้พวกเขารู้ว่าต้นตอของหายนะทั้งมวลมีสาเหตุมาจากดาเนียลนี่เอง สมัยเด็ก ดาเนียลเคยล้มป่วยอย่างหนัก ด็อกเตอร์คูเรียนจึงทำการวิจัยโดยใช้ความรู้ที่มีทำลายเส้นกั้นระหว่างความเป็นความตาย ก่อนที่จะช่วยชีวิตลูกชายของเขาเอาไว้ได้ แต่แล้วเขากลับถลำลึกกับการวิจัยครั้งนี้ จนสร้างสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ออกมามากมาย นับตั้งแต่วิกฤตการณ์ที่คฤหาสน์คูเรียนเป็นต้นมา และเหตุผลที่ทำให้โลแกนมาที่นี่ ก็เป็นเพราะความตั้งใจของดาเนียล ที่ต้องการให้อดีตเจ้าหน้าที่ เอ เอ็ม เอส กลับมาช่วยเขาต่อสู้กับด็อกเตอร์คูเรียน พ่อของเขาเอง ที่ฟื้นคืนชีพและเปลี่ยนตัวเองเป็นสัตว์กลายพันธุ์ในนาม Wheel of Fate เขาตั้งใจจะทำลายทุกอย่างและฟื้นคืนชีพทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่ Wheel of Fate บอกไว้กับลิซ่าและดาเนียล พวกเขาต้องเจอกับด็อกเตอร์คูเรียนอีกครั้งในร่างของสัตว์ประหลาด โดยการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเป็นหน้าที่ของดาเนียลและลิซ่า เพราะจีต้องดูแลโลแกนที่บาดเจ็บ ก่อนที่ดาเนียลและลิซ่าจะปราบ Wheel of Fate ลงสำเร็จ และนำความสงบสุขกลับมาสู่โลกอีกครั้ง แม้ว่าด็อกเตอร์คูเรียนจะตายไปแล้วจริงๆ แต่จีก็ยังห่วงอนาคตของมนุษยชาติว่าจะดำเนินต่อไปอย่างไร เพราะด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน แม้จะปราบผู้สร้างซอมบี้ลงได้ แต่เค้าลางแห่งหายนะก็ยังไม่หายไป ซึ่งสิ่งที่จีกังวลนั้นไม่ใช่เรื่องน่าวิตกสำหรับโลแกน เขามองว่าทั้งจีและตัวเขาเองได้ทำสิ่งที่ควรทำไปหมดแล้ว อนาคตต่อจากนี้ควรปล่อยให้คนรุ่นต่อไปอย่างดาเนียลและลิซ่าจัดการกันเอง ให้เรื่องเลวร้ายเหล่านี้จบลงที่รุ่นพวกเขาก็พอ โลแกนบอกจีว่าอนาคตอยู่ในมือของคนรุ่นใหม่ ถึงแม้ต่อไปจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรืออาจเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง พวกเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปหมดแล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับคนรุ่นต่อไป ว่าจะเลือกทางเดินในวิถีชีวิตของตัวเองอย่างไร นั่นคือฉากท้ายๆของจีใน The House of the Dead แม้หลังจากนั้นเขาจะไปปรากฏตัวในภาค Overkill แต่ก็เป็นการย้อนกลับไปเล่าวีรกรรมระห่ำในสมัยหนุ่มๆ ที่เพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ในหน่วย เอ เอ็ม เอส มากกว่า และไม่มีเรื่องราวใหม่ๆของเขาออกมาอีก และนี่คือเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ G มือปราบปืนดุผู้ไม่ยอมตายในเกม The House of the Dead เกมยิงผีสุดระห่ำ ยิงรัวไม่ห่วงกระสุนจากยุค เก้าสิบ หากชื่นชอบเรื่องราวลึกลับในโลกของเกมที่ซัมเมอร์หยิบมาฝากกันในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องทางของเราด้านล่างนี้เลยนะคะ ส่วนครั้งหน้าซัมเมอร์จะพาไปค้นเบื้องลึกของตัวละครหรือเกมไหน มารอฟังกันได้ที่ลึกลับเกมมิ่ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ